ก็น่าจะเป็นกล้องมือถือผมแหละครับที่ผมสั่นอยู่ตอนนี้ ประมาณนี้นะแล้ววิวด้านหน้าก็นี่ฮะ ข้างหลังผมก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ โอ้ข้างหลังไฟสวยมากเลยครับ ประมาณนี้เนี่ยพอเราใช้กล้อง DJI Pocket 2 นี่ เดี๋ยว ไปดู ไฟกันต่อนะฮะ ก็ระหว่างนี้ก็อัดไปเรื่อยๆนะครับดูว่าทำงานแล้วเป็นยังไง ประมาณนี้นะฮะ เดินไปเรื่อยๆครับ ถ่าย หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ หันหน้าทางนี้สิ ผมก็ ใช้กล้องมือถือนะถ่ายไปด้วยแล้วก็ใช้กล้อง DJI นะถ่ายไปด้วยนะครับ ในจุดนี้ว่า จะได้ภาพประมาณไหนนะฮะ เราอยู่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะก็ ใช้งานจริงนะฮะกล้อง DJI Pocket 2 นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ เวลาติดกล้องแล้วก็เดินไปนะครับนี่ฮะ จะประมาณนี้ ก็น่าจะเป็นกล้องมือถือผมแหละครับที่ผมสั่นอยู่ตอนนี้ ประมาณนี้แล้ววิวด้านหน้าก็นี่ฮะ ข้างหลังผมก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ โอ้ข้างหลังไฟสวยมากเลยครับ ประมาณนี้นะพอเราใช้กล้อง DJI Pocket 2 นี่ เดี๋ยว ไปดู ไฟกันต่อนะฮะ ก็ระหว่างนี้ก็อัดไปเรื่อยๆนะครับดูว่าทำงานแล้วเป็นยังไง ประมาณนี้นะฮะ เดินไปเรื่อยๆครับ ถ่าย เซ็นทรัลเวิลด์ หันหน้าทางนี้สิ ผมว่า ใช้กล้องมือถือนะถ่ายไปด้วย แล้วก็ใช้กล้อง DJI นะถ่ายไปด้วยนะครับ ในจุดนี้ว่า จะได้ภาพประมาณไหนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะพอเราใช้ DJI Pocket 2 นะครับ ติดไปกับตัวกระเป๋าสะพายเป้นะครับ ก็ จะสามารถใช้งานได้สะดวกเลยนะครับคล่องแคล่วเราสามารถที่จะดูจอนะครับ ที่เราบันทึกอยู่ได้ด้วย แล้วก็ ดูภาพที่อยู่ตรงหน้านะครับ แล้วก็ ปรับก็จะปรับได้ประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยมัน เป็นขาที่ล็อกตรงนี้เราหมุนเลื่อนได้นะครับ แล้วก็ปรับสายจากตัวหนีบได้นะครับ โอเคครับ ก็ เรียบร้อยครับสำหรับนะฮะการใช้งานเจ้าตัวกิฟหนีบนะฮะ DJI Pocket 2 นะครับ ก็วันนี้ <coughs> ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะฮะรับชมนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ